สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับอ่า Smartband นะครับราคา หกสิบกว่าบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาน่าอยู่ประมาณ แปดสิบกว่าบาทนะครับ ก็เป็น Smartband Band สี่นะครับ Smartband สี่นั่งนึกอยู่ตั้งนานเดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะว่าจะเป็นไงนะครับ ใช้เวลาส่งประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ โอ้โหกล่อง <laughs> อ่ะ Smartband สี่นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Smartband อ่า Mi Band ห้านะครับ ที่ราคาเกือบพันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณห้าร้อยแล้วนะ ผมตอนนั้นผมซื้อประมาณพันกว่าบาทเลยนะฮะ ในกล่องมีอะไรบ้างครับ ในกล่องก็บุบๆเบี้ยวๆนะครับ นี่ Made in China นะครับ มันบอกว่าสามารถวัด heart rate นะครับ อ่า อะไรเนี่ย อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ อ่ะ ลองอ่านเอาแล้วกัน นี่นะครับ smart อ่ะ เดี๋ยวลองดู ข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีตัว band นะครับ ตัวนาฬิกานะครับ โอ้โห ทำแบบ ทำเหมือนมากท่านผู้ชม นี่มัน สายนาฬิกาครับ สายนาฬิกานี่จับแล้วรู้เลยว่า โอ้ ค่อนข้าง ค่อนข้างแตกต่างนะครับ สายนาฬิกา ผมแกะผมปึ๊บ สายนาฬิกานะครับ คืออันนี้มันเป็นเหมือนพลาสติกเกรดต่ำๆนะ มัน มัน มันแข็งๆนะ มันไม่นุ่ม ไอ้ตัวนี้มันนุ่มนะครับ เนี่ยมันนุ่มนะครับ มันบิดได้ อันนี้ก็บิดได้แหละ แต่มันค่อนข้างจะแข็ง มันก็บิดได้นะ แต่ค่อนข้างจะแข็ง แข็งกว่าไอ้อันนี้ นี่ครับ ก็การเก็บงานไม่สวยนะครับ การเก็บงานของเขานี่มีขอบไม่สวยมาก ไม่สวยเลยนะครับ อันนี้คือสายชาร์จนะครับ Band สี่ โอ้โห สายชาร์จก็เบี้ยว Band สี่ จะมีสายชาร์จนะครับ นี่เสียบงี้ ปึ๊บ แล้วก็จะไปจิ้มชาร์จ นี่ ปึ๊บ มันก็จะจิ้มชาร์จตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด เปิดได้ไหม เปิดไง อย่าบอกว่าแบตหมด แบตหมดชัวร์ อืม ชาร์จก่อนฮะ โอ้ย ติดแล้วฮะ ไม่รู้นาฬิกา เอ้ย กล้องผมเห็นหรือเปล่า กล้องมาปึ๊บ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่ฮะ ติดแล้วฮะ เป็นเวลา สิบสองนาฬิกา กดอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ามันกำลังชาร์จ โอ้ แล้วหน้าต่างชาร์จแม่งโคตรเหมือนนะฮะ โคตรเหมือนมี่เลยนะครับ ด้านหลังเป็นตัววัดหัวใจนะครับ ซึ่งของแท้เนี่ยจะมีเป็นงี้นะครับ นี่ นี่ของแท้จะมีเป็นเซ็นเซอร์ตรงกลาง แล้วก็มีหลอดไฟข้างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มีแค่หลอดไฟนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแค่หลอดไฟก็คือหลอกนั่นแหละ คือเราจะเปิดไงอะ อ๋อ เปิดต้องดึง อ่า นี่แบตมันหมดนะฮะ ก็ นี่ อ๋อ ต้องกดอย่างเดียวเลื่อนไม่ได้ <laughs> เลื่อนไม่ได้ฮะ กดค้างจะไม่เข้า อ๋อ โอ้โห การกระพริบ เป็นแฟลชโทรศัพท์อีกแล้ว เออ น้ำหนักอีก น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ตัวเนี้ย ค่อนข้างเบามาก ไอ้วัดได้แปดสิบ <laughs> อ่ะ มาดูที่นาฬิกาตัวนี้ อ้าว ดับไปแล้วแบตหมด ติดเฉย เสียบชาร์จแล้วเล่นไปด้วยไม่ได้นะครับ อืม ปึ๊บ ลอกมันออกมาปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวรอชาร์จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับ สองตัวนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกที่เห็นก็คือแตกต่างกันด้วยราคานี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอชาร์จให้เต็มก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ได้ ก้อนหนึ่งนะครับ โอ้โห ใช้เวลาชาร์จนานมาก ผมดึงมาก่อน ปึ๊บ ได้ก้อนหนึ่งนะครับ ครึ่งชั่วโมง อ่า เดี๋ยวเราลองดูว่าได้อะไรบ้าง แต่จอสัมผัสไม่ได้นะครับตอนนี้ นี่จอสัมผัสไม่ได้นะครับ Heart rate ฮะ Sport Message Sleep What Water เนี่ยใช่วะ Music นะครับ More อ่า More ต่างๆ มี Camera ด้วยฮะ มี Looking for Temp อ่า Reset Download นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเวอร์ชันนะครับ ก็เหมือน เหมือนมาก ผมไม่แน่ใจว่ามี่ตัว Mi Band สี่เนี่ยสัมผัสจอได้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ถ้าเกิดมันสัมผัสไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะสัมผัสหน้าหน้าจอได้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยฮะ นี่ นี่ เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้เขามีแอปให้โหลดนะครับ ก็ในคู่มือเนี่ย ใน manual เนี่ยจะมีแอปให้สแกนอยู่นะครับ พอเราสแกนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในหน้าต่างโปรแกรมแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าจอโทรศัพท์แล้วนะครับ แอปที่เขาให้โหลดนะครับ จะเป็นแอปที่มีชื่อว่าตัวนี้นะครับ นี่ เราลองกดโหลดไปนะครับ เป็นแอปของประเทศจีนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นภาษาไทยให้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ดูจากรีวิวก็ ตามที่เห็นเลยฮะ <laughs> ซอฟต์แวร์มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ กดตกลงไปฮะ เฉพาะครั้งนี้อ่ะอนุญาตครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นไง อุปกรณ์ถูกตัดการเชื่อมต่อนะครับ หน้าแอปมีภาษาไทยครับ โอ้ ข้อดีมาก อ่ะ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อนาฬิกาก่อนเลยนะครับ อ่ะ สแกนแล้ว ดูดิมันจะสแกนหาไหม หน้าต่างสแกนมันดูเรียบง่ายไปไหม อืม หากไม่สามารถลอง restart บลูทูธเลิก reboot restart แล้วเลิก reboot What อ้าวเด้งเลยฮะ ตัดแอปทิ้งไปก่อนแล้วกัน เปิดบลูทูธใหม่ มันจะเชื่อมมี่ผมใหม่ไหม ไม่เชื่อมแล้วมั้ง โอเค ปึ๊บ ไม่เชื่อมละ เดี๋ยวผมลองเข้าแอปแล้วให้มันหาใหม่ อ่ะ ลองดูฮะจะเจอไหม อ่ะ เจอแล้วฮะ กด รอมันเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ ภาษาเขาค่อนข้างจะแปลกนะครับ ลองเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อบลู การเชื่อมต่อฐานบลูทูธ การตั้งเวลา การตั้งค่าโปรไฟล์ผู้ใช้ การตั้งค่าเป้าหมาย อันนี้ก็คือตรง แต่บางตัวเนี่ยที่มันเหมือนจะแปลมาไม่ดีนะครับ มันก็ค่อนข้างจะห่วยไปเลยนะครับ อ่ะ กล้องอาจจะมันกลับหัวนะฮะ มันเป็นตอนเที่ยงฮะ แอปเด้งครับท่านผู้ชม ซิงค์ไมโครไนท์เสร็จสมบูรณ์ ซิงค์แล้วเด้งเนี่ยนะ ตอนนี้คือเชื่อมต่อแล้วใช่ไหม อุ้ย <laughs> ตอนนี้คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วใช่ไหม น่าจะเชื่อมต่อแล้วฮะ ตั้งค่า น่าจะเชื่อมต่อแล้วฮะ ลองอัปเกรด โอ ที เอ อะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตั้งค่าแบบสั่น การกระทำ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ โอ้ มีหน้าจอให้ตั้งค่า เออ อันนี้คือดี เดี๋ยวผมลอง โอ้โห ภาพค่อนข้างสวยนะ เออ ค่อนข้าง ค่อนข้างสวยฮะ ตอนแรกหน้าจอมันเป็นประมาณนี้ อ่า นี่เป็นงี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นรูปโลกนะครับ มีให้เลือกด้วยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อ่ะ ลองแบบนี้ เอาเลือกไม่ได้ ฮัลโหล อ๋อ อ๋อ โทรออกตรง กับเปลี่ยนแปลงการโทร <laughs> เนี่ย มันมั่วนะครับ อ่ะ เปลี่ยนแปลง อ๋อ เปลี่ยนแปลงคือเราเลือกรูปภาพของเราได้งั้นเหรอ อ่ะ ผมจะเลือกรูปนี้ลองดูนะครับ อืม ปึ๊บ ได้ครับ อ่ะ แล้วลองโทรออกโดยตรง อ่ะ รอดูครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นไง ที่นาฬิกาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรูปนี้ นี่ นะครับ ก็ใช้เวลาคล้ายๆกับตัว Mi Band ห้า เลยนะครับ ก็เวลาการถ่ายโอนส่งรูปภาพเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการเปลี่ยนรูปครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ โอเค งั้นเรารอได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีมันจะเป็นไงนะครับ ตัวนี้เป็นจอสีนะครับ เป็นจอภาพสีนะ แอล อี ดี นะครับ ก็ถือว่าราคา แปดสิบ บาทนี่คุ้มนะฮะ ตัวนาฬิกาจะรี โอ้ ใช้ได้เลยท่านผู้ชม นี่ คุณภาพเขาเรียกว่าใช้ได้นะ แค่แบบเปลี่ยนภาพหน้าจอให้มันเท่ๆแค่นี้ก็คือแบบใช้ได้แล้วอะนะครับ ภาพก็ค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างจะชัดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ แค่ แปดสิบ บาท แต่น้ำหนักต่างกันมาก น้ำหนัก แล้วก็วัดพวกค่าชีพจรเนี่ยจะวัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ โอ้โห ไม่กล้าใส่เลย <laughs> รูปภาพหน้าจอเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ถือว่ามันทำ อ่า หน้าจอที่มันเป็นรูปของเราได้นั่นเองนะครับ สามารถเลือกรูปภาพของเราได้ที่ต้องการ ก็ถือว่าได้แค่นี้ก็คือดีแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปเสียบชาร์จต่อก่อน มียกข้อมือขึ้น อันนี้ก็ควรเปิดไว้นะครับ เพราะว่ายกข้อมือขึ้น ยกข้อมือขึ้นมาดูเนี่ยจะได้เห็นเวลานะครับ ก็ค่อนข้างจะนานนิดนึง โอ้ มีเวลาเริ่มต้นเวลา สิ้นสุดด้วย โหมดสัญญาณเตือนของฉันนะครับ ก็คือตั้งนาฬิกานั่นแหละ แล้วก็โหมดลองนั่งเตือน What ก็อาจจะแปลเป็นว่าเรานั่งนานๆแล้วมันจะเตือนประมาณนั้น อ่ะ ลองเปิดดูนี่มีบอกไหม อ่ะ มีบอกครับ ประมาณว่าเรานั่ง หนึ่งชั่วโมง มันก็จะเตือนนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวนี้ Mi Band ห้า ก็มี เนี่ย Mi Band ห้า จะตั้งเวลา ผมไม่แน่ใจว่าตั้งได้หรือเปล่า อ่ะ พบ พอกดแล้วก็ที่ตัวนาฬิกาจะสั่นนะครับ อ่ะ กดข้อความก็คือน่าจะแจ้งเตือน นี่จริงด้วย แจ้งเตือนต่างๆนะครับ อ่ะ ขั้นตอนฮะ ขั้นตอนก็น่าจะประมาณว่าหน้าหลักนั่นแหละนะครับ มันก็จะวัดได้ว่าเราเดินไปกี่ เดินไปกี่ก้าว อะไรประมาณนี้นะครับ นิสัยดีๆ <coughs> นิสัยดีๆต่อสุขภาพคืออะไรไม่รู้ อ่ะ การตั้งค่า ฟิตเนสฮะ สามารถจับวิ่ง เคนจิคืออะไรวะ มีวิ่งฮะ วิ่งกิโลเมตรนะครับ วิ่งจักรยาน มีแค่นี้ฮะ มีเคนจิ วิ่งจักรยาน เคนจิผมไม่แน่ใจแปลว่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าซอฟต์แวร์มันรองรับภาษาไทยหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะมีภาษาไทยนะครับ ดูจากสภาพ ถึงมีก็อาจจะเป็นฟอนต์ที่มันค่อนข้างจะอ่านไม่ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองโหมดถ่ายภาพระยะไกลดู อาจจะต้องเปิดที่แอปหรือเปล่า อ้อ ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ หมุนกล้องไม่ได้ เอาหมุนปุ๊บ นี่กล้องหน้านะครับ เรากดที่นวลที่ตัวนาฬิกานะครับ หนึ่งที ปุ๊บ นี่ฮะ ถ่ายละ แชะ กดปุ๊บ ปุ๊บ แชะ อ่ะ ถ่ายแล้วนะครับ ก็ อ่ะ ลองกล้องธรรมดาดิจะขึ้นไหม ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ ถ่ายกับกล้องธรรมดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อเสียของตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปเนี่ย เราก็ต้องใช้แอปของมันเท่านั้นนะครับ ในการกดถ่ายนะครับ ข้อเสียก็คือหลายๆคนเนี่ย
มีโหมด Beauty นะครับ ต้องการจะถ่ายโดยใช้ฟิลเตอร์ โดยใช้มีโหมด Beauty นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้นั่นเองกับตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ ใครที่จะซื้อนะครับ ก็ลองลองดูก่อนว่ามัน อ่า สำหรับท่านผู้ชมมันเพียงพอหรือเปล่านะครับ ต่อราคาเท่านี้นะครับ เกรดของวัสดุนะครับ ไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็วัสดุค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างเบาแล้วก็เกรดก็คือเหมือนเกรดของเล่นเด็กอะนะครับ ก็ในราคาที่มันเท่านี้นะครับ ราคาที่ไม่ถึงร้อยนะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วนะครับ นะครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ goodbye see you next time ครับ บ๊ายบายครับ